กราบสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่กับผมในเกมมิวเถื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะจ๊ะ โอเค เสียงก็เพราะนะผมว่า เห็นไหมครับเสียง ได้ยินไหมครับเสียง ผมว่าน่าจะ work ครับเสียง อันนี้เสียงเกมนะครับ ไม่ใช่เสียงเพลงใครเปิด เป็นเสียงเกมนะครับ เสียงที่แบบแจ่มมากครับ แต่ฟังทีแรกผมนึกว่า เอ้า ผมไปเปิดเพลงตอนไหนไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นเสียงเกมนะจ๊ะ โอเค วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแบบทำยังไง ไม่ให้เพชรเราหมด เห็นไหมครับ เพชรผมนี้อยู่อย่างนี้ตลอดเลย เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนมันดังเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เราขั้นตอนแรกเลย เราต้องมาซื้อเพชรตัวนี้ก่อนครับ อันนี้ก็คือเพชรล็อกนะครับ อันละอันเองครับ อันละ1เพชรล็อกเอง ซื้อไว้เยอะๆเลยครับ เห็นไหมครับ เพชรล็อกเนี่ยเราก็กดใช้ครับ แล้วข้างล่างมันก็จะขึ้น เพชรล็อกมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็นหลายล้านแล้วครับ เห็นไหมครับ พอเราจะใช้เราต้องใช้เป็นตัวไม่ล็อกนะครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่เราก็ซื้อตัวนี้อันละ30เอง เราก็กด อันนี้จะเพชรไม่ล็อกนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มมาเยอะเลยครับ โอ้โห กดทีเดียวนี่หน้าสั่นเลยทีเดียว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาวุธครับ ผมว่าหายากอยู่นะครับ เพราะยากพอตัวครับกว่าจะได้มา เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหาอาวุธนะจ๊ะ เจอกันครับคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอกราบ ลาตรีสวัสดิ์กราบ ลากันตรงนี้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จุ๊บจุ๊บ